วันนี้พา FC นะครับ พาทุกคนมาดู 360 กระบะมีเนียมกันหน่อยครับ คลิปนี้ อยู่ที่อีซูบ้านค้ออีกเหมือนเดิมครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มารีวิว รถใหม่ป้ายแดง แบบ เร็วๆครับ ไปรวดเดียวเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันส์ นะครับ อ่ะ เราเริ่มจาก ส่วนท้ายนะครับ เป็นกระบะมีเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ลายมาให้ ก็ค่อนข้างที่จะ อลังการงานสร้างนะครับคันนี้ แม่ลูก นะครับ รถคันนี้ต่อที่อู่ธวัชชัยการช่างนะครับ หรือว่าอู่นครปฐม ธวัชชัยนครปฐมนะครับ ใครสนใจจะต่อดัมมีเนียม ก็ติดต่อได้ครับ034ครับ243654ครับผม โอ้ วันนี้เป็นไรวะ <laughs> รีวิวรถเป็นติดติดขัดขัดเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรามาแบบ เร็วๆไปไวนะครับ มาเร็วเค็มเร็ว ประมาณนี้นะครับ เราดูส่วนท้ายนะครับก็ กระทะนะครับ ก็จะเป็นชุบโครเมียมทั้งหมด10กระทะ นะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ตัวนี้ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ เมื่อเช้าก่อน8 โมงนะครับ ก็มาจอดแทนที่ เจ้ายักษ์เขียวที่จอดอยู่ แทนที่คันนี้แหละนะครับ มาปุ๊บก็ยก dump ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็น dump truck นะครับ สวยงามครับคันนี้ ดูความรอนะครับ ดูลายนะครับ ลายค่อนข้างที่จะอลังการมาก นะครับ อ่ะมาต่อครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6UZ นะครับ 360 Fxz360 ครับ รอจัดจ้านเลย ดูคอกกันหมาครับ TVC นะครับ เป็นสแตนเลส เกรด304 นะครับสำหรับอู่นี้ที่ใช้นะครับ ดูกระบอกดำนะครับ ใหญ่ นะครับพ่นสีเป็นสีเหมือนตัวรถเลยนะครับ สีเขียว เขาเรียกเขียวมิ้น ไม่ใช่เขียวมิ้น เขียวขี้ม้าหรือว่าเขียวมิ้นประมาณนี้นะครับ บางโคนเป็นบางโคนสแตนเลสนะครับ เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับที่ยึดบางโคนก็สแตนเลสเหมือนกัน นะครับ หล่อครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ สนใจรถไว้ใช้งานก็ ลองมาดูได้นะครับลองมาสอบถามเซลล์นะครับ เราพา FC พาทุกคนดูหลายๆมุมครับ <coughs> ดูไฟท้ายนะครับ ก็จัดมาทั้งหมด8ดวงนะครับฝั่งละ4ก็จะมีไฟเลี้ยวเสริมอีก1ตัวนะครับฝั่งละตัวนะครับจะเป็นไฟไหล เหมือนกัน นะครับ สวยงามครับคันนี้ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปชมด้านหน้าครับเดี๋ยวชมบั้นท้ายกันก่อนครับ ต้นคลิป นะครับ เรามาฝั่งนี้ก็มันจอดที่จอดครับแคบครับเราจะดูแบบภาพรวมไม่ได้เนาะเราจะดูภาพรวมได้แต่ข้างหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพา ทุกคนไปดูด้านหน้านะครับว่าจะรอขนาดไหนนะครับ เป็นไงครับ พาทุกคนมาชมด้านหน้าครับเป็นยังไงครับ เหมือนคันที่แล้วนะครับเหมือนเฟดกันเลย นะครับ สยามพืชผลครับตัวนี้เป็น Dump Truck นะครับ Fxz360 กันชนหน้าเรา ฝังหมุดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีสแตนเลสนะครับบางตอเป็นท่อสแตนเลสเกรด304ครับ หล่อมากคันนี้ครับ อ่ะมารีวิวแบบ เร็วๆนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูภาพรวมนะครับภาพรวมก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับเพราะว่าดูภาพรวมด้านหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าที่จอดมันค่อนข้างที่แบบ แคบนะครับพอมันแคบแล้วทีนี้มุมกล้องมันไม่ได้นะครับ อ่ะเป็นยังไงครับ สนใจก็ลองสอบถามดูตัวนี้เป็นเครื่อง 6UZ นะครับ360 เครื่อง standard ของ360ของ Isuzu เลย นะครับของ FXZ GXZ นะครับ พวกนี้ เอาไปวิ่งใช้งานครับวิ่งข้าวสบายเลยครับ ตัวเนี้ย วิ่งได้หลายอย่างครับ ออก10 ล้อ อันนี้ก็เป็น6 ล้อครับที่เข้ามาใหม่เหมือนกัน แต่เป็นอู่ของโชคชัยอุดรธานี นะครับ ก็จะมันเหมือนกันครับ6 ล้อกับ10 ล้อก็ออกมาแนวคล้ายๆกัน นะครับ อ่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับทุกคน คลิปนี้ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า จะเป็นทรงไหนมานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ บางครั้งบางเดือนนะครับ ก็จะมาแบบแนวเดียวกัน หรือว่าจะมาแบบแนวฝาแฝดนะครับ อาจจะดูเห็นในรูปหรือว่าอาจจะเลือกรูปบอกว่าเอาลายนี้เลยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ